เป็นแค่เด็กเสิร์ฟอย่ามาสะเอะปฏิเสธความต้องการของลูกค้า
พวกเขาคือลูกค้านะ ลูกค้าคือพระเจ้า ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้
ใส่เกียร์ว่างให้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมเข็นเองครับ
ใครก็จะให้มือสกปรกของแกมาเข็นรถหรูของฉัน
แต่
พอแล้ว ต่อล้อต่อเถียงนี่นั่นแหละ ฉันบอกแล้วไงว่าลูกค้าคือพระเจ้าจำใส่หัวซะบ้างสิ
Lovely Family TV
สปาเกตตี้ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบว่ารับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
อืม งั้นเอาน้
ช่วยขยับรถหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ ทำไมฉันต้องขยับ รถฉันจอดแล้ว เสียเวลาฉันจริงๆเลย
จอดกักไว้แบบนี้ แล้วลูกค้าท่านอื่นจะจอดยังไงเนี่ย
น้ำได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มามาลูกมา
ครับคุณแม่
เออตาเดียว
ครับ
วันนี้วันเกิดลูกนี่
ใช่ครับ แน่คุณแม่ลืม
ไม่ลืม
เชิญนั่งเลยค่ะ
ไปลูกไป
คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาเค้กสองปอนด์
ทางร้านเราไม่มีเค้ก มีแต่อาหารค่ะคุณลูกค้า
ไม่มีก็ออกไปซื้อให้ฉันสิ วันนี้วันเกิดลูกชายสุดที่รักของฉันนะ
ใช่ เธอเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ ลูกค้าอยากได้เค้ก เธอก็ต้องออกไปหามาให้ได้สิ
เออหนูออกไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าหนูต้องคอยบริการลูกค้าที่ร้าน
<laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นการบริการ เพราะฉะนั้นเธอต้องออกไปซื้อให้ฉันเดี๋ยวนี้
แต่หนูออกไปไม่ได้จริงๆนะคะ
นี่ เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ อย่ามาสะเอะปฏิเสธความต้องการของลูกค้า
เฮ้ย
เธอกล้าตบฉันเหรอ
หยุดนะ นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นหรอคะคุณลูกค้า
ก็ยายเด็กเสิร์ฟคนนี้น่ะสิ มันยียวนกวนประสาทฉัน
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณบีม
ทำไมจะไม่ใช่ ฉันให้ยายเด็กเสิร์ฟคนนี้ออกไปซื้อเค้กวันเกิดให้ลูกชายฉัน มันก็ไม่ยอมไป
ใช่ วันนี้วันเกิดฉัน พอฉันได้เค้กมา ฉันก็จะสั่งอาหาร แล้วก็จัดงานวันเกิดที่นี่
ใหญ่ฟ้า เรื่องแค่นี้เอง พวกเขาคือลูกค้านะ ลูกค้าคือพระเจ้า ฉันบอกให้เธอท่องไว้แล้วไง พวกเขาเอาเงินมาให้เรา ไม่งั้นฉันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเงินเดือนให้พวกเธอ ไม่เคยสำนึก ไม่เคยจำ ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้
ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ขอโทษค่ะ
รปภด้วยนะครับ มันยียวนกวนพวกเราเหมือนกัน
ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
นี่เงิน ซื้อเค้กให้ฉันสองปอนด์แล้วรีบมาล่ะ ฉันไม่ชอบรออะไรนานๆ
ค่ะ
รปภ
แกไม่รู้เหรอว่ารถฉันสตาร์ทครั้งหนึ่งมันกินน้ำมันเท่าไหร่ ยังจะมีหน้ามาให้ฉันขยับรถอีก
แต่เมื่อเช้าผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ใส่เกียร์ว่างให้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมเข็นเองครับ
เฮ้ย ใครก็จะให้มือสกปรกของแกมาเข็นรถหรูของฉัน
แล้วถ้าผมไม่เข็นรถมันจะขยับได้ยังไงล่ะครับ
ไม่เห็นยาก แกก็เอาปากแกเป่าไปสิ
แต่
พอแล้ว ต่อล้อต่อเถียงอยู่นั่นแหละ ฉันบอกแล้วไงว่าลูกค้าคือพระเจ้าจำใส่หัวซะบ้างสิ ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
ไม่เป็นไรจ้า พวกฉันเป็นคนดีไม่ถือโทษโกรธอยู่แล้ว
อะไรเนี่ย ทำไมเค้กฉันถึงเละแบบนี้
หนูขอโทษค่ะ พอดีหนูเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางค่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว เธอคิดจะเอาคืนฉันใช่ไหมหืมร้ายนักนะ
เออไม่ใช่นะคะ
นี่พวกแกก่อเรื่องอะไรกันอีกเนี่ย คุณบีม เออคือ
ก็ยายเด็กเสิร์ฟคนนี้นะสิ ทำเค้กฉันเสียหายหมดเลย
อะไรนะคะ บีมต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวทางร้านเราจะชดใช้ค่าเสียหายให้ พร้อมสิทธิ์ทานอาหารฟรีเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
เยี่ยมมากตกลงตามนั้น เรามาสั่งอาหารกันเถอะลูก
ครับคุณแม่
ส่วนเธอ ฟ้า ฉันจะหักเงินเดือนเธอครึ่งหนึ่ง
ฮะ ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าหนูต้องส่งเงินให้พ่อแม่หนูนะคะคุณบีม คือแม่หนูป่วยหนักอยู่นะคะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอ ไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อย ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าลูกค้าคือพระเจ้า
หยุดนะ ฉันทนฟังต่อไปไม่ได้แล้ว ลูกค้าเข้ามากินเอาเงินให้เธอแล้วเขาก็ไป แต่ลูกน้องก็ต้องอยู่กับเธอตั้งแต่เปิดร้านจนปิดร้าน ลูกน้องเกิดอุบัติเหตุแทนที่จะดูแล ดันซ้ำเติม ไร้น้ำใจแบบนี้เธอยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า
ขอโทษนะคะ ฉันกำลังสั่งสอนลูกน้องฉันอยู่นะคะ
สั่งสอนเหรอ คุณบอกลูกค้าคือพระเจ้า แล้วลูกน้องคุณล่ะ คืออะไร
จะคืออะไรก็ช่าง คุณเป็นใคร ถึงกล้ามาสั่งสอนฉัน
ฉันคือคุณออม ลูกสาวของคุณแม่ประยูรศรีเจ้าของที่ดินผืนนี้ และยังเป็น เจ้าของโรงแรมที่เธอเช่าอยู่ด้วยยังไงล่ะ
ขอโทษค่ะคุณออม บีไม่รู้จริงๆค่ะ ว่าคุณคือลูกสาวของคุณแม่ประยูรศรี
เธอรู้ไหมว่าลูกน้องของเธอโดนดูถูกแถมยังเกือบโดนลวนลามจากผู้ชายคนนี้ เธอยังคิดจะปกป้องลูกค้าพวกนี้อยู่หรือเปล่า ลูกค้าบางคนอาจจะเป็นพระเจ้าแต่บางคน มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับซาตานเลยสักนิด ลูกค้าเขาเอาเงินมาให้เธอแต่ถ้าไม่มีลูกน้องทำงานให้ แล้วลูกค้าหน้าไหนเขาจะเอาเงินมาให้เธอ
เธอ เธอโดนลวนลามจริงๆเหรอ
จริงค่ะ
ที่ร้านมีกล้องวงจรปิดเธอก็ลองไปดูเอาแล้วกันว่าลูกน้องของเธอถูกหรือผิด
รบกวนคุณลูกค้าทั้งสองคน ออกไปจากร้านฉันได้แล้วค่ะ แล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นอีกนะคะ
นี่เธอมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน ฉันเป็นลูกค้านะ ลูกค้าคือพระเจ้าเท่านั้น
ถ้าพวกคุณไม่ออกไป ฉันจะเอาคลิปในกล้องวงจรปิดไปแจ้งความ แล้วเอาตำรวจมาจับพวกคุณนะคะ
ตำรวจ
ไปไปกันเถอะครับคุณแม่
ไปลูกไปรีบไปเถอะลูกแม่อายก็จะแย่อยู่แล้ว
ฉันขอโทษพวกเธอด้วยนะ ที่พูดจาไม่ดีใส่
ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณบีม คุณบีมเป็นถึงหัวหน้า ไม่ต้องมาขอโทษพวกเราหรอกค่ะ
ใช่ครับ
ถึงฉันจะเป็นหัวหน้า ถ้าฉันทำผิด ฉันก็ต้องขอโทษเหมือนกันแหละ เอาอย่างนี้ละกัน เพื่อเป็นการไถ่โทษพวกเธอ ฉันจะเพิ่มโบนัสอีกสองเดือน เพื่อเป็นค่าทำขวัญละกันนะ
จริงเหรอคะคุณบีม
จริงสิ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
จำไว้นะคะ ลูกค้าทุกคนไม่ใช่พระเจ้า ถ้าลูกค้าทำผิด หัวหน้าต้องทำหน้าที่ปกป้องลูกน้องของตนนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน